นี่ไม่ใช่การท่องเที่ยว นี่ไม่ใช่การพักผ่อน แต่คือการผจญภัยกับ Long Range Observation ในวันนี้เราจะไปดูน้ำตกฉัตรแก้วกันนะครับ อยู่ในพื้นที่ของทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี โดน Google Map หลอกไป ทางเข้าก็จะเป็นทางออฟโรดอย่างนี้ครับ ขับฝ่าคลองประมาณ สามสี่ คลองเข้าไป
เป็นอย่างนี้
อยู่ในพื้นที่ของศูนย์วิจัยต้นน้ำแม่กลอง
ทางไป
เหมาะสำหรับผู้ที่จะลองรถ Enduro
ตัวเบลเล่า
หรือวิบาก หรือจะเป็นรถยกสูงออฟโรดของท่านนะ
รอทอ
น่าจะเหมาะกับท่านนะครับ แต่ไม่แนะนำให้สำหรับคนทั่วไปที่จะมากัน เพราะพื้นที่นี้ไม่มีอะไรน่าจดจำมากเท่าไหร่ไม่ได้เหมาะกับสาย trekking หรือสายเดินป่า ไม่มีพื้นที่แคมป์ ไม่มีจุดบริการนักท่องเที่ยว ไม่มีร้านค้า ไม่มีอะไรเลย แม้กระทั่งพื้นที่สวยๆให้ดู ที่ว่าเขากระโจมลำบากแล้วสำหรับรถที่นี่คูณสองครับ ไม่แนะนำอย่างยิ่งทางค่อนข้างจะแคบ และนี่ก็คือบรรยากาศในพื้นที่ของลานฉัตรแก้วนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเป็นคลองเล็กๆที่น้ำไหล ก็น่าจะเหมาะกับสำหรับคนที่ชอบ feel บรรยากาศส่วนตัวส่วนตัวธรรมชาติธรรมชาติ น่าจะชอบกันนะครับที่นี่ แต่ขอเตือนก่อนอย่าหาทำอย่าตาม Google Map มา